สวัสดีครับ เอฟซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาแล้วครับ ใบเรียงเบอร์เซียนพันธุ์แท้ครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ครับ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้า มีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาชม มาดู มาวิเคราะห์ พิจารณาไปนำกันครับ กับใบเรียงเบอร์เซียนพันธุ์แท้ครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนครับ ขวัญใจมหาชน มี 2 กับ 6 ครับ เซียนพันธุ์แท้ 23 27 63 67 จะกลับเป็น 93 ก็ได้ครับ จะมาตัวเก่าอยู่ครับ 62 ครับ ให้มาเหมือนเดิมเลยครับ 62 37 22 66 กลับหัวเป็น 93 ได้ครับ ตรงนี้ 27 ครับ ส่วนมากจะออกมาข้ามมาจั่งซี้ครับ กลับมาจั่งซี้ 67 63 23 27 ครับ เด่นๆ มี 27 กับ 63 กลับหัวเป็น 93 ครับ งวดที่แล้วหลุดครับ นี่คืองวดวันที่ 16 ตุลาครับ ให้ 6 กับ 8 มา 6 บนครับ คู่จับมี 63 หลุดครับ มา 62 ครับ เด่นสุดมี 2 กับ 6 ครับ เซียนพันธุ์แท้ครับ มาเบิ่งหลังปกครับ คุณพระช่วย มี 2 มี 3 มี 4 มี 8 มี 9 ครับ เลขเด็ดราชาชั้นดำ มี 0 มี 5 มี 2 มี 7 สองโตมาโตครับ ราชาชั้นดำครับ เดินดีเข้าบ่อยครับ เลขเด่นนี่ถือว่าใช้ได้ครับ ราชาชั้นดำครับ เบิ่งงวดที่แล้วครับ ราชาชั้นดำครับ มา 6 บนครับ สองโตมาโตครับ งวดนี้ครับ ราชาชั้นดำครับ มี 2 กับ 7 ครับ กุมารทอง มี 3 ครับ 32 35 37 มาเบิ่งอีก เทพบัญชาครับ เดินดีเข้าบ่อยครับ โดยเฉพาะเลขเด่นตรงนี้ครับ ให้ 5 มาครับกับ 6 ราชาชั้นดำครับ มี 2 กับ 7 ครับ ให้เอฟซีเอาไปจับใส่กันครับ เลขสี่ตัวครับ มี 2 มี 7 มี 6 มี 5 ครับ เด่นๆครับ จับใส่กันครับ รวมมี 27 26 25 76 75 ครับ เทพบัญชาครับ มี 16 26 56 ครับ เทพบัญชาอีก สีแดงครับ มี 50 53 57 ครับ เพชรบางกรวยครับ มี 0 มี 3 มี 5 มี 9 ครับ เซียนบ๊วยครับ มี 18 38 78 ครับ มาเบิ่งที่แล้วครับ กับเทพบัญชาครับ เข้าไปที่ 0 ครับ ตรงนี้เข้าไปที่ 26 ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ กับเทพบัญชาครับ เดินดีมาบ่อยครับ มาเบิ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ เทพบัญชาให้มา 5 กับ 6 ครับ 56 57 มังกรหยกครับ มี 9 กับ 4 ครับ 19 29 39 59 69 41 43 46 48 49 ครับ แรงจริงบ่แม่นแรงเชียร์ครับ มี 13 14 17 63 64 67 40 42 45 80 82 85 ครับ ถ้า 1 มา 13 14 ครับ จะเป็น 34 4 40 42 ครับ ส่วนมากจะมาตรงนี้ครับ 1 กับ 4 ครับ สี่ตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ให้เอฟซีไปจับใส่เป็นพิเศษครับ ตรวจย้อนหลังแล้วครับ มาบ่อยครับ ประกบคู่ครับ ราชาชั้นดำมี 2 มี 7 เทพบัญชามี 6 มี 5 ครับ มาเบิ่งเลขนี้ท่านได้เม็ดได้แต่ใดมาครับ มังกรเมลัยครับ มี5มี8มี4มี9ครับ ลมเซียนมาตามนัดให้6ครับ งวดที่แล้วครับเซียนมาตามนัดให้8หลุดครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ51 56 58 16 18 68ครับ โป้งปิดบัญชีครับให้เด่น7ครับ70 73 75 78ครับ มาเบิงศิลามณีครับ เลขเด่นมี1 01 51 3มี34 38ครับ ศิลามณีเลขเด่นเขาครับ มาลางครับเด่นให้เด่น0ครับถือว่าใส่ได้ครับเลขเด่น งวดนี้มี1กับ3ครับ ส่วน นางฟ้าให้โชคครับ มี90 94 97 98 20 30 50เลขประกบคู่ บ่ค่อยมาครับช่วงนี้ แต่ว่าเลขเด่น2ตัวมาตัวครับ มี9กับ0ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับ16ตุลาคมครับ มา6ครับ เลขเด่น ของนางฟ้าครับ งวดนี้มาตามต่อครับ1พฤศจิกายนมี9กับ0ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนนางฟ้ามี1กับ3ครับ เอาครับเบิ่ง ชุดเต็มครับ ทายตกหล่นบ่ครับให้ FC เอาไปจับใส่ครับ กับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่1พฤศจิกายน พ.ศ. 2567ครับ ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชมมาติดตาม มาให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ